สวัสดีค่ะพบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูงานปีใหม่นะคะ ซึ่งเราก็จะจัดทุกปีนะคะ แต่ว่าเราจัดช้ากว่าเขาไปมากแค่สองสามเดือนเองนะคะ เราก็ลองชุดนะคะ พอเราลองชุดเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมตัว เข้างานนะคะ แต่ละคนก็เตรียมพร้อมมากค่ะ
บรรยากาศในการแต่งตัวนะคะ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ดีมากเลยค่ะ ช่วยกันแต่ง ตัวนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ พอหลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เรา ก็จะมานั่งคอมเมนต์กันนะคะ ว่าใครยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอแต่งหน้าแต่งตานะคะพอแต่งหน้าแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะผ้าถุงก็เอาของแม่มานะคะ เสื้อก็ของเดิมนะคะ มีของใหม่คือผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าที่เอามาจากบ้านก็ให้เพื่อนยืมไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไป เพราะเขาก็จะมีงานนะคะ ให้เราไปเล่นเกมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแต่งหน้าแต่งตาก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปนะคะ เพราะยังไม่ถึงเวลานะคะ เวลาที่เขาจะเริ่มเล่นเกมได้ก็คือห้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็พร้อม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปหน้างานกัน แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปกันรัวๆเลยนะคะเราจะไปเข้างาน
แต่จังบ่พอซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สาก่อนทำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหักทางออกมาวอนแน่กันดาอยากขอหมอลำพ่อคงขับขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขาร้องบาง
นี่เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี backdrop ไปให้ถ่ายรูปนะคะ ว่างาน เพราะว่าธีมปีนี้ก็คือเป็น ธีมลูกทุ่งลำซิ่งนะคะ สดิ้งลานหลวงนะคะ ชื่อธีมเขานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาถ่ายรูปมีลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูป backdrop กันจนจุใจแล้วนะคะ แต่ละคนถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ถ่ายกันจนจุใจเลยนะคะ เจอใครก็ต้องขอถ่ายรูปนะคะ เราก็จะออกข้างนอกนะคะ ไปเล่นเกมนะคะ ซึ่งเกมก็จะเป็นเกมที่อยู่ในงานวัดอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเกม ปาห่วงนะคะ ปาห่วงแล้วก็ ยิงยิงลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีสาวน้อยตกน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูงานกันเลยค่ะ ช่วงนี้ของโรงแรมมันจะเป็นช่วงที่แบบต้นไม้นะคะ แล้วก็มีลมพัดเย็นสบายมากค่ะ บางทีลมพัดแรงมากเลย อันนี้เราก็ไปโยนห่วงนะคะ โยนห่วงเราก็ได้ ขนมมาหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาโป่งนะคะ ปลาโป่งนี้เราก็ได้ ปลากระป๋องมานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปโยน สาวน้อยตกน้ำนะคะ สาวน้อยตกน้ำนี่เราก็ทำไปตก สาวน้อยตกไปหนึ่งลูกนะคะ เราก็ได้รางวัลเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยได้ของมาแล้วนะคะ เราก็มานั่ง อวดกันนะคะ ว่าใครได้อะไรนะคะ ดูแม่นางนี้นะคะ ก็มีสายไหมนะคะ เราเห็นเขากินสายไหมเราก็อยากกินบ้างนะคะ นี่สายไหมสีแดงค่ะ หวานเจี๊ยบนะคะ หวานเจี๊ยบนะคะ อย่างหวานนะคะ แต่ก็กินจนหมดไม้เลยนะคะ เสียดายของค่ะ
แต่จังมาพอตำนี่เนาะตำนี่ละพ่อไว้สาก่อนรับบ่เป็นมันสิเดือดร้อน
กินสายไหมเสร็จแล้วก็ตามด้วยปลาหมึกย่างเลยนะคะ
อย่าน้องหักทางออกมาวอนเนี่ยกันดาอยากขอหมอลำพ่อคุณครับขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจคารอกบาง คา รอก บาง เป็นหยังจะมาขอหมอลำหมอลำแหละคะลำจังไดแค่ฟังแค่กันยังบ่เข้าใจ
นี่ก็บรรดาน้องๆแอดมิน เอช อาร์ แล้วก็ฝ่ายขายนะคะ สวยงามทุกคนเลยนะคะ แล้วนี่นะคะ เราก็เตรียมตัวกำลังจะเข้าด้านในแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วเนี่ยค่ะ บอสเรานะคะ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องถ่ายรูปกับบอสก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าประตูนะคะ อันนี้เขาก็จะให้เปิดประตูให้เข้า แล้วก็นำโดยบอสเก่งธนวัฒน์ของเรานะคะ เป็นคน เข้าไปคนแรกเลยนะคะ แต่งตัวกลมกลืนมากเลยค่ะ มีก็ต้องมีลำเซิงเข้าไปด้วยนะคะ
รางวัลในรอบ
มีคนที่ลามา ลากินกันไป แต่สุดท้ายร้องไห้วันจากกัน
อัดวิดีโอครับ โบกไม้โบกมือขอแบบดีใจสุดขีดแล้วนี้โชคดีของเรา แถมอยู่ใช่ไหมฮะเป็นท่านอีกแล้วใช่ไหมฮะโอเคครับขออนุญาต ที่เดิมนะท่านฮะ ยังมีอยู่ครับไม่เป็นไร อีกสิบรายชื่อครับท่านครับ ผู้โชคดีหนึ่งพันบาท มี เปลี่ยนคนไหมฮะ สิบรายชื่อ
ចូលឆ្នាំនេះចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកធននឹកសុខសំសំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានយីអូនប្រពន្ធមួយដែរមានអូនឲ្យបងគយគន់បើសិនអូនចិត្តទុនមកសុំមើលស្នេហ៍ម៉ែបានបងយ៉ាងឲ្យបានមុនចង់ប្រដាក់ទុននៅថ្ងៃសង្ខ
วันนี้เราจะมาพบกับการ battle ของทีมลำซิ่งสดิ้ง The Battle เราจะมีด้วยกันสองทีม ทีม A
อ่าทีมเอนะครับ ทีมของพี่และน้องมีขิงดองเฮ้ยไม่ใช่ของดี
และทีม B เรามีอะไรบ้างวะ
ทีม B ของเราทั้งสวยทั้งทำถึง ตัวตึงจากไหนก็ไม่ใช่คู่แข่งค่ะ
จังหวะนี้เราแพ้กับน้องน็อตต้องมีตำ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ
อันนี้โบตันเหรอสีชมพูเหรอ
ใช่ คนแรกจะเอม
제가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
โอ้ กอล์ฟนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ใค
อ่ะอืมอ่ะอ่ะอืมแกะอ่ะอืมแกะแกะไม่แกะลงมาก่อนด้วยอ่ะอืมโชว์ อ่ะอืม โอเคครับผม มือกองเก็บขนมม้าอย่างเดียว นะครับสักเพลงนะฮะตรงใจ
ดูไป แม่ค่ะรางวัลกลับบ้าน
รางวัลค่ะรางวัลเนี่ยค่ะรางวัล
แม่มันห่อของกลับบ้าน
ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ จนหัวใจ ว่า ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ ใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปดูเฝ้าดูหัวใจ ได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรักฝากความรักจากใคร จะพูดไม่ให้ ไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ดึกแล้วเราก็เริ่มง่วงแล้วนะคะ พอจับฉลากรางวัลเมื่อไหร่จะได้รางวัลสักทีจะได้กลับนะคะ เราก็ได้รางวัลปลอบใจห้าร้อยบาทเลยนะคะ พอดีเลยค่ะ ก็เตรียมกลับเลยค่ะตอนนี้
ลำดับที่หนึ่ง สอง และสามนั่งบนเวทีด้วยครับผม เรียนเชิญเลยฮะอีกทั้งสามทีมที่ได้รับรางวัลไปแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญ
เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ